ผมจะถามท่านผู้ชมบ้าง ว่า ถ้าท่านผู้ชมได้เงิน 10,000 ท่านคิดว่าท่านจะเอาไปใช้เลย หมายถึงเงินดิจิตอลต้องใช้ถูกไหมมันออมไม่ได้นะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะบอกจะไปขายรถเอามาออมอันนั้นผิดกฎหมายนะ กฎหมายเขาจะออกมามีการตรวจสอบถูกไหม
ค่ะ
ท่านคิดว่าจะเอาไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยหรือจะเอาไปลงทุน
ไอ้เรื่องคำว่างบลงทุนอีก
ท่านคิดว่าจะเอาไปลงทุนแปลว่าไปซื้อของมาผลิตขายอ่ะ
อืม
นึกออกใช่ไหม ซื้อ ไส้กรอกเอามาปิ้งขายเอามาทอดขายอย่างนี้เป็นต้น ประมาณเนี้ย ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ ถ้าท่านได้กระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ท่านจะเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหมายถึงซื้อข้าวซื้อของกินอยู่ ใช้ หรือ เอาไปซื้อของเพื่อจะลงทุน
อืม
ท่านอยู่ในกลุ่มไหน ฮะ
ใช้เลย ใช้สอย ใช้ของจำเป็น ซื้อของใช้
ไหน
แต่มันก็มีบางท่านบอกเอาไปซื้อของมาขาย
คือ ถ้าซื้อของขายเนี่ยข้อที่หนึ่ง มันจะเป็นเรื่องที่จะทำให้มันหมุนดีขึ้น ใช่ไหมน้องไบร์ท มันเพิ่มการหมุน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใช้จ่ายก็หมุนแหละถ้าฟังจากรัฐบาลพายุหมุน4ลูกใช่ไหม
ค่ะ
อยากจะถามตรงนี้เท่านั้นเอง ว่าท่านผู้ชม ถ้าได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทท่านจะเอาไปใช้จ่ายหรือเอาไปลงทุน
โอ้ แต่หลายท่านบอกจะเอาไปแลกเงินสด
ฮะ
ตอนนี้เขามีระบบป้องกันอยู่อะค่ะ
ใช่
ใช่ไหม รอบที่1ที่เวลาคนจะใช้อะค่ะ
คือระบบที่อันนี้ผมคิดได้เลย จับได้แน่นอนก็คือว่าระบบที่เขาต้องบอกว่า face to face อ่ะ
ก็คือรอบแรกอะค่ะ พอเราได้ ดิจิทัลวอลเล็ต ใช่ไหมคะ เราต้องใช้กับร้านค้า อันนี้ต้องอยู่ในอำเภอเดียวกันกับทะเบียนบ้านเรา แล้วก็ต้องเป็นการซื้อขายแบบ face to face คือแบบพบหน้ากัน
แล้วก็เชื่อว่ารัฐบาล ผมเดานะ ตั้งใจจะจับตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ ตั้งแต่เซตแรกเลย เพราะว่าถ้า
ตั้งใจคือจะให้เห็นเลยเพราะมันแท็กแล้วจับได้เลย
ใช่
แล้วคนที่ถูกจับก็จะถูกตัดสิทธิ์โครงการของรัฐต่อไปในอนาคตจะไม่ได้อีกแล้ว
อื่นๆ เวลาเขาจะให้อะไรข้างหน้านี้ค่ะ ก็จะไม่ได้แล้วขึ้นแบล็คลิสต์
เช่นเดียวกับคนที่ไปซื้อสิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเข้าตำรวจเข้ามาร่วมเป็นบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
เขาคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่เข้าใจว่าตรงนี้นะ คือตั้งใจจะจับเลย ไอ้ขายรถเนี่ย
อืม
คือประมาณว่า10,000เอ๊ะ เอาเงินมา 7,000 แล้วก็ลงกับเองไป10,000เลยแต่ไม่มีการซื้อของจริงเนี่ย
อืม อืมแต่มันจะลงกันยังไง
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ
มันก็ต้องทำเป็นซื้อของไง ทำไปซื้อของไง
อืมซื้อที่ร้าน
ร้านหรือจะเป็นใครอะมันก็ต้องทำเป็นว่าเหมือนเป็นร้านน่ะ เพราะว่า1 2มันไม่จำเป็นต้องลงอะไรนั้นนอกจากเราลงทะเบียนร้านค้าถูกไหม
ค่ะร้านค้านั้นต้องเป็นร้านค้าที่ลงทะเบียนด้วย
ลงทะเบียนไง
ค่ะใช่ไหม อืม
ได้ไหมท่านผู้ชมว่าได้ไหม
เออมันจะมีช่องทางไหม ที่จะไปขายรถเนี่ยค่ะ10,000เอา8,000แต่เป็นเงินสดอย่างเงี้ย
พี่ยุทธไปชี้ช่องทำไม ผมชี้ช่องให้จับ
<chuckles>
ผมไม่ได้ชี้ช่องให้ทำ
<chuckles> แต่ว่ารัฐบาลเขารู้อยู่แล้วแหละ ใช่ไหมคะเรายังคิดได้เลยเขาก็น่าจะคิดได้
ฮะ ไม่ผมเดาว่าเขาจะรีบจับ
ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยแหละ รอบที่ 1อะ
รอบอื่ นจับไม่ได้น้องเพราะว่าไม่ใช่จับไม่ได้เพราะมันมีเหตุผลที่ไปขายรถ
อืม
<coughs> มีแต่รอบแรก
อืมอืม
รอบอื่นเขาก็รับมาเขาก็ไปซื้อต่อมันไม่มีเหตุผลจะไปขายรถ
ค่ะดังนั้นก็จะอยู่ที่รอบแรกแหละ
รอบแรกท่านแหละที่จะขายรถคือเขาเงินสดอ่ะไอ้รอบแรกนี่แหละที่จะมี <coughs> ไหน อ่ะตอบคำถาม พรุ่งนี้คุณจุลภาอมรวิวัฒน์ต้องไป
มากรรมกรข่าวนะคะ
เดี๋ยวจะได้ถามเลยอยากถามอะไรที่สุดรู้ไหม จะกักไว้ทำไมวันที่จะใช้อ่ะ
ค่ะ
หรือไม่พร้อม
หรือว่ากักไว้ให้ท่านนายกเป็นคนแถลง กดปุ่ม
ฮะ ไม่ ท่านผู้ชมคิดว่า ค่อยๆปล่อยให้ความตื่นเต้น เหมือนเป็นหนังอ่ะ หรือเป็นกรณีที่ยังไม่พร้อม ถ้าฟังจากคุณศิริกัญญาเนี่ยบอกว่าไม่พร้อม
ไม่พร้อมรู้แค่ไหนตอนนี้รู้แค่ไหนก็พูดแค่นั้นก่อน แล้วเดี๋ยวพอถัดไปรู้เพิ่มขึ้นก็พูดเพิ่มขึ้นอย่างนี้
เงินนะมีแล้วครับท่านผู้ชม ไหน ให้เขาด่าคืออะไร ฮะ เลท 0.75 คนทำเขารู้เลทนี้คิดเอา คืออะไรแลก 7,500 เหรอ
ไม่รู้
คือ
ทำกันยังไง
เอาผมนี่ผมคิดเลยว่าเขาจะตั้งใจจับเลยรุ่นแรกๆอ่ะ น้องไป ร้านค้าลงทะเบียนถูกไหม ร้านนั้นไปซื้อถึงเวลาทำทีมาซื้อของ10,000ไม่เอาของเลยแต่เอาเงิน 7,000 ถูกไหม7,500 สมมติแลก 7.075 7,500 ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือไอ้ร้านรับซื้อเนี่ย เขาก็ยังไปขึ้นเงินได้ทันทีไม่ได้นะ
ใช่ค่ะรอบแรกขึ้นเงินไม่ได้
ไอ้ขั้นที่รับขั้นที่สองเนี่ยขึ้นเงินทันทีไม่ได้นะ
ค่ะ
อันนี้ระบบเขาออกแบบมาเพื่อป้องกัน
ค่ะ
คือไอ้ร้านที่สองต้องไปซื้อร้านที่สาม นอกจากอันนี้แหละชี้ช่อง นอกจากไอ้ร้านที่สองกับร้านที่สามมันรู้กัน อีกชั้นหนึ่ง
อืม
นึกออกไหม
ใช่
ไอ้ล้านสองกับล้านสามเนี่ยหมายถึงว่าหน่วยของการซื้อ ประชาชนได้เนี่ย ไปซื้อร้านค้าที่ลงทะเบียนถูกไหม ไอ้ร้านที่ลงทะเบียนเนี่ยยังไปขึ้นเงินไม่ได้ทันที ระบบออกแบบให้คุณต้องไปซื้ออีกต่อหนึ่ง จากร้านค้าและซื้ออีกต่อเนี่ยไม่จำกัดเรื่องอำเภอแล้ว ถูกไหม
ใช่ซื้อต่างอำเภอก็ได้
ไม่จำกัดว่าเป็นร้านเล็กแล้ว ร้านใหญ่ก็ได้แล้ว
แล้วก็ไม่ต้องพบหน้ากันแล้วก็ได้
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นระบบที่ป้องกันเอาไว้แต่ขณะเดียวกันยกเว้นมันจะรู้กัน
อะ
ก็คือไอ้3กับไอ้2คือคนเดียวกัน
อืม
หมายถึงเจ้าของร้านเป็นคนเดียวกัน เพื่อจะให้สิทธิ์ในการเอาไปขาย เข้าใจไหม
<chuckles>
ฮะ แต่ระบบนี้ไม่เคยมีในโลกเลยนะคุณเผ่าภูมิเมื่อวานนี้บอกอ่ะ
ดังนั้นจะมาคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจกันเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
และไอ้ระบบป้องกันนี่ก็เช่นเดียวกันเนี่ยไหน เอาง่ายๆมันจริงๆแล้วมันมีความคล้ายคนละครึ่ง มันมีความคล้าย แต่คนละครึ่งเนี่ยเราจะต้องจ่ายเองครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหม และรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่ง มีใครเอาคนละครึ่งไปขายรถไหม
ไม่มี เพราะมันซื้อเลยมันเหมือนมันจบตรงที่เราซื้อเลยอะค่ะใช่ไหมถ้าก๋วยเตี๋ยว120ก็คือเราจ่าย60แล้วก็ใช้อีก60เลยอย่างเงี้ยค่ะมันจบตรงนั้นเลยค่ะ
มันน้อยด้วย อันนี้คือคนละครึ่ง แต่ดิจิทัลวอลเล็ตมีความเสี่ยงสูงกว่าต้องการจะเอาเงินสด
ใช่
ไม่ได้ซื้อของจริง อันนี้เคยถกกันแล้วจำได้ไหม
ค่ะ
ไหน ทั่วโลกแจกเงินสดไม่แจกเงินอากาศ คืออันนี้ไม่ได้เข้าข้างเลยนะ ท่านผู้ชม ที่บอกว่าทำไมไม่แจกเงินสดให้มันวุ่นวาย เดี๋ยวกรณีนี้เนี่ยมันจะไปเปิดช่องให้ธุรกิจ คือ แจกเงินสดข้อที่หนึ่ง มันมีความเสี่ยงที่มันไม่สามารถกำหนดเงื่อนไข
คือเขียนเงื่อนไขลงไปบนเงินไม่ได้เพราะพอมันเป็นเงินสดอะค่ะมันคุมยากถ้าฟังจากคุณเผ่าภูมิ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นหยุดถามว่าทำไมไม่แจกเงินสดเพราะแจกเงินสดคุณก็ไปใช้ที่ไหนก็ได้คุณจะเก็บไว้ในธนาคารก็ได้ไม่ใช้เลยก็ได้ระบบนี้ออกแบบให้ใช้ใน6 เดือนในร้านค้าขนาดเล็กที่ลงทะเบียนในเขตอำเภอรอบแรก
ค่ะ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นหยุดแสดงความเห็นว่าทำไมถึงไม่ให้เงินสดเพราะเงินสดมันคนละเรื่อง
มันเขียนเงื่อนไขลงไปบนเงินไม่ได้
มันกำหนดเงื่อนไขไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ยกเว้นอย่างนี้น้องไบรท์ ยกเว้นนะ แต่มันต้องลิงก์กับธนาคารให้ได้หมด โอนเข้าธนาคารเลย10,000แต่ถ้าไม่ใช้ภายใน6 เดือนยึดเลย ก็ไม่ได้มันก็ถอนไปเก็บ
ใช่ ไม่ได้
แล้วมันก็กำหนดเงื่อนไขเรื่องใช้ระหว่างใช้ในเขตอำเภอไม่ได้อีก
กำหนดขอบเขตไม่ได้
ใช่ไหม อันนี้คือ6 เดือนต้องใช้ไม่ใช้ก็จบเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
6 เดือนถ้าไม่ใช้เนี่ยก็หมดสิทธิ์ค่าเป็นศูนย์เลย